สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิมพ์สตอรี่นะคะ ในยามสายๆของวันพุธนะคะ กับดอกดอกของเออผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนที่กินไม่ได้นะคะ ลมพัดค่ะ ลมพัด ลมพัด ลมพัดนะคะ ถนนสายคันคลองค่ะทุกท่าน ลมพัด หลังจากที่มีฝนตกตอนตอนตอนกลางคืนนะคะ ไม่ทราบตกไม่เยอะนะคะ เช้ามาก็เห็นเขาชุ่มฉ่ำแต่ตกไม่เยอะนะคะ นี่ดอกเขาค่ะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ ออกดอกแล้วมีฝักด้วย เดี๋ยวก็โรยๆไว้ค่ะ นี่ค่ะ เจ้านกเขา อันนี้ยังไม่ได้เอาข้าวมาโรยแต่เมื่อวานโรยไว้นะคะ นกเขาเขาไม่ค่อยได้เข้าไปกินที่บ้านนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าสามสีนี่แหละ ไอ้เจ้าสามสีนี่แหละ เจ้าสามนะคะ เขาก็จ้องนกอยู่ เลยพวกพวกนกเขานี่จะไม่เข้าไปกินที่บ้านค่ะ ลงแป๊บๆ เขาก็ระวังภัยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอาข้าวมะกรูดกินเหลือค่ะ เมื่อวานเขาอร่อยรวน รวนไก่ซื้อไก่มารวนให้เขานะ น้องหมามะกรูด แต่ว่าเช้าบอกเดี๋ยวเช้า เมื่อเมื่อวานนี้เขากินหมดหมดกระมังเลยนะ ข้าวมันหมดข้าวมีก็พอกินอิ่มนั่นแหละค่ะ แต่เขายังอร่อยวันนี้ก็ขยำเยอะ ขยำเยอะขึ้นมาอีกนิดแต่เขาอะกินแต่กับ เหลือข้าวไว้ค่ะ เหลือข้าวไว้หน่อยนึง รถ รถมาเขาก็จะบินนะ เจ้านกเขา นกบินมานกเอยรถรถมาเขาก็จะบิน เขากินแต่กับนะคะมะกรูดเขาชอบกินแต่กับนะคะ เลือกกับกินแล้วก็เหลือข้าวไว้ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ค่ะเช้านี้นะคะ แต่ก็ยังสายค่ะยังไม่ได้ไปทำงานนะคะ ในนี้ดอกตุ่มๆดอกตุ่มๆต้นต้นเตี้ยๆนะคะ ดอกตุ่มๆอันนี้จะเป็นโรงงานข้างบ้าน มันจะมีรถออกมาแล้ว รถโรงงานค่ะ ออกไปแล้วค่ะ ฟ้าประทานพรสีขาวนี่มันจะสวยดีนะคะทุกท่าน จะสดชื่น กูดก็ขึ้นถนนมา อันนี้จะพุดนะคะ พุดที่ไม่หอมนะคะ ดอกเล็กๆ แต่เขาดอกดกมากเลยค่ะ ยังอยู่ในกระถางนะคะ ยังไม่ได้ลงดิน จะลงบนถนนก็ยัง ยังไม่ลงนะคะ เพราะว่า เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เขาจะขยายไหล่ถนนนะคะ ต้น ต้นพุทธิชยานี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่านะคะ การขยายถนนออกมาเนี่ยค่ะ นี่ดอกเล็กๆ ดอกไม้เล็กๆนะคะ ดอกเล็กมากเลยค่ะ ดอกของ ลูกโป่ง ลูกโป่ง นี่ไง นี่ไง ลูกโป่ง นี่ค่ะ ลูกโป่งนะคะ พี่พิมพ์ก็ชอบดูนะคะ เพราะว่าเอาไว้ดูเล่นปล่อยเขา แต่มะกรูดเขาก็ชอบแย่งซีนแบบนี้ค่ะ เวลาแม่ถ่าย นี่ค่ะลูกโป่ง เอาไว้ดูเล่นค่ะ มันหายากนะเขา เดี๋ยวนี้เขาจะฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เอ่อ ยาทำลายแมลงนะคะ มันก็จะทำให้ ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยมีให้เห็น อือหือ ไอ้กูดเอ้ย พี่พิมพ์ก็เลย เออ เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ดูเล่นค่ะ มันหาดูยากค่ะ มันจะหาดูยากนะคะ นี่ค่ะ มันน่ารักดี บ้านพี่พิมพ์ก็เรียกต้นลูกโป่งนะคะ ต้นลูกโป่ง นี่ค่ะ น้องแมวก็ใกล้จะคลอดนะ เขาก็ไม่ค่อย จะขึ้นมาตามมาแล้วนอน นอนค่ะ นอนสบายเลย นี่ นี่ต้นเงาะไงคะ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อวาน เงาะหรือกระทกรกแล้วที่เขาเรียกกันนะคะ อันนี้ไม่แก่ กระทกรก อือหือ ปากกากอง เนี่ย ลูกเงาะ ลูกเงาะนะคะ ลูกเงาะ ถ่ายรูป <laughs> ไปไหนอ้อยไปไหน ไปดูงานเหรอ ไปแล้ว ก็จะมีรถตักดินนะ รถขนดิน ช่วงนี้ก็มีงาน เห็นรถเขาวิ่งอยู่ กลับมาที่ผักเสี้ยนนะคะ ริมถนนนะคะเนี่ย พี่พิมพ์ก็ จะขอลงแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ให้กำลังใจพี่พิมพ์เจ้ามะกรูดหน่อจิ้งขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ